สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนที่บ้านอากาศหนาวกันไหมคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมอิงแต่งตัวอย่างนี้ เพราะว่าที่บ้านตอนนี้หนาวมากเลยค่ะ อากาศเนี่ยจะประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศาแล้วค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะที่บ้านอากาศเป็นยังไงกันบ้าง หนาวเหมือนกันบ้างไหมคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคน จากคลิปที่แล้วนะคะที่อิงได้มีการเอาแฮชแท็กของลิซ่าเนี่ยที่เขาขึ้นเทรนในเวโปมาอ่านให้ทุกคนฟังแล้วเนี่ยล่าสุดค่ะแฮชแท็กนี้นะคะมียอดวิวถึงหกร้อยล้านวิวแล้วค่ะทุกคน และนอกจากนั้นเองนะคะก็ยังมีการพูดถึงเรื่องของการที่ลิซ่าเนี่ยเขาได้เป็น mentor กันอย่างต่อเนื่องมากเลยค่ะเรียกได้ว่าแฮชแท็กนี้นะคะตอนนี้เนี่ยก็ยังมีชาวจีนเขาได้มีการพูดถึงแล้วก็มีการโพสต์กันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะกับแฮชแท็กชิงหนีซานเชี่ยวหูเหล่าชื่อลิซ่านั่นเองค่ะเรียกได้ว่าปรากฏการณ์ลิซ่า fever ครั้งนี้นะคะทำให้คนจีนเนี่ยเขาออกมาแตกตื่นกันอีกครั้งค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่ะก็มีคนจีนเริ่มออกมาพูดแล้วว่าเอ๊ะประเทศจีนเนี่ยหา mentor ที่เก่งกว่านี้เต้นเก่งกว่านี้ไม่ได้แล้วหรอ บางคนเขาก็ถึงขั้นออกมาถามว่านี่คนไทยศิลปินไทยจะมากอบโกยเงินจากประเทศจีนแล้วหรออะไรทำนองนี้ค่ะซึ่งประเด็นนี้เองค่ะทุกคนเป็นเพียงแค่คนบางกลุ่มหรือว่าคนกลุ่มน้อยที่เขายังมีความรู้สึกว่าเขายังไม่เปิดใจที่จะยอมรับกับศิลปินต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศจีนแค่นั้นเองค่ะประเด็นดราม่านี้อิงคิดว่าทุกคนอาจจะเคยอ่านแล้วก็อาจจะเคยดูคลิปกันมาบ้างแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะอิงจะขอข้ามไปพูดถึงแฮชแท็กของเราที่เพื่อนๆหลายๆคนนะคะอยากให้อิงเอามาอ่านให้เยอะๆกันดีกว่าค่ะซึ่งนอกจากแฮชแท็กนี้นะคะจะมีเพจใหญ่ๆเขาเอาไปแชร์ลงแล้วเนี่ยแฟนคลับของลิซ่านะคะเขาก็ยังมีการใช้แฮชแท็กนี้แล้วก็ติดแฮชแท็กนี้พร้อมโพสต์รูปลิซ่าหรือว่าคลิปวิดีโอของลิซ่าลงกันอย่างต่อเนื่องมากเลยค่ะจนตอนนี้นะคะแฮชแท็กนี้เนี่ยปาไปถึงหกร้อยล้านวิวแล้วค่ะแล้วก็ยังมีการพูดถึงแฮชแท็กนี้กว่า หนึ่งแสน กว่าครั้งไม่หยุดเลยค่ะซึ่งตอนนี้เองนะคะที่จีนเนี่ยเขาก็ยังมีการจัดอันดับสิบอันดับศิลปินที่มีการไลฟ์สดที่ทรงอิทธิพลที่สุดในปี สองพันยี่สิบ ค่ะซึ่งลิซ่าเนี่ยเขาก็ได้เป็นศิลปินต่างชาติเพียงคนเดียวค่ะที่สามารถเข้าไปติดหนึ่งใน top สิบ นี้ได้ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ค่ะว่าประเทศจีนเนี่ยเขามีการจัดอันดับเยอะแยะมากมายเลยซึ่งการจัดอันดับเนี้ยเป็นการจัดอันดับเกี่ยวกับการไลฟ์สดค่ะซึ่งเขาจะวัดจากการที่ศิลปินหรือดาราเนี่ยเขาได้ทำการไลฟ์สดในโซเชียลมีเดียซึ่งลิซ่าเนี่ยเขาเคยไลฟ์สดให้กับแบรนด์ดาวนี่แค่หนึ่งครั้งเองค่ะ
ปกติถ้าเกิดว่าจะไปกินโฮกัวเพราะว่าโฮกัวค่อนข้างจะมีกลิ่นที่แรงใช่ไหมคะก็จะใส่เป็นเสื้อเปิดไหล่หรือไม่ก็เป็นเสื้อยืดธรรมดาแล้วก็ใส่กางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปกินแต่ว่าเอ่อไม่หวั่นค่ะเพราะว่าเราสามารถใช้เอ่อ rose red rose ได้ค่ะมันยับยั้งกลิ่นได้ดีมากๆเลยค่ะ
การไลฟ์สดของเขาเพียงหนึ่งครั้งเนี่ยทำให้ลิซ่าเนี่ยกระโดดเข้าไปถึง top หก จากการจัดอันดับศิลปินของจีนเลยค่ะต้องแข่งกับดาราจีนที่เขาดังที่จีนด้วยถึงจะขึ้นไปอันดับที่หกได้เรียกได้ว่าสุดยอดมากเลยค่ะซึ่งนอกจากนั้นเองนะคะทุกคนก็ยังมีแฟนคลับของลิซ่าเนี่ยเขาได้มีการโพสต์รูปของลิซ่าพร้อมกับเอารูปของลิซ่าในวัยเด็กไปจนถึงลิซ่าเนี่ยเขาโตจนถึงปัจจุบันเนี่ยโพสต์ลงในเวยป๋อซึ่งโพสต์นี้เนี่ยได้รับความสนใจเยอะมากค่ะแล้วก็มีการ repost กันไปเยอะสุดๆเลยค่ะซึ่งเขาเขียนว่าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกาลเวลาและเกี่ยวกับการเติบโตการเติบโต คือการบอกลาตัวตนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ซึ่งเป็นเส้นทางสู่การเติบโต ฉันอยากจะบอกเธอว่าลำบากแย่เลยนะ และอยากจะบอกเธอว่าขอบคุณนะ และฉันอยากจะบอกเธอว่าเธอกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ยอดเยี่ยมแล้วจริงๆ ซึ่งคำว่า辛苦了แปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็จะใช้ในบริบทที่ว่าขอบคุณก็ได้ หรือว่าอาจจะแปลว่าเหนื่อยแย่เลยนะลำบากแย่เลย เหมือนกับภาษาญี่ปุ่นที่เขามีการพูดถึงการขอบคุณที่เหนื่อยยากมาด้วยกัน จะเรียกประมาณว่าโอซึกาเรซามะเดสตะอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งนอกจากในเวปัวนะคะก็มีแพลตฟอร์มหรือว่าแอปพลิเคชันอื่นๆของจีนเนี่ยที่ลิซ่าเขา fever มากๆ อย่างเช่นแอปพลิเคชันโตยินหรือว่าที่เรารู้จักกันค่ะ ซึ่งโตยินหรือว่า TikTok เนี่ยคนจีนเขาก็เล่นกันเยอะมากเลยค่ะพอๆกับการเล่นของประเทศไทยเลย เดี๋ยวอิงจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าใน TikTok เนี่ยลิซ่าเขา fever ขนาดไหนค่ะ หลังจากที่อิงได้ search ชื่อลิซ่านะคะ ก็จะเห็นว่ามีแฮชแท็กเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับลิซ่าเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งประมาณ สองถึงสาม วันที่แล้วนะคะ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าคนจีนเขาแตกตื่นมาก เพราะว่าลิซ่าเขาได้ออกมา confirm แล้วนะคะว่าเขาจะมาเป็น mentor ซึ่งตอนนี้นะคะใน TikTok เนี่ยแฮชแท็กลิซ่า青春有你สามเนี่ยตอนนี้ fever สุดๆเลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะว่ามีหัวข้อเกี่ยวกับลิซ่าขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นแฮชแท็กแรกนะคะลิซ่า青春有你ซีซั่นสามลิซ่ารายการ Youth with You ซีซั่นสามกลับมาแล้ว Youth with You ลิซ่าลิซ่า青春有你三ลิซ่า青春有你ลิซ่าเข้าร่วมรายการ Youth with You ซีซั่นสาม Youth with You สามลิซ่ารายการ Youth with You ซีซั่นสาม Mentor ลิซ่าอันนี้นะคะทุกคนก็เป็นแค่แฮชแท็กที่มีการพูดถึงเรื่อยๆ อิงก็จะอ่านคร่าวๆให้ทุกคนฟังประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวอิงจะเลือกสุ่มอ่านแฮชแท็กหนึ่งให้ทุกคนฟังนะคะ นั่นก็คือแฮชแท็กลิซ่า回归青春有你三ลิซ่ากลับมาในรายการ青春有你ซีซั่นสามซึ่งยอดการทำคลิปวิดีโอนี้นะคะ มียอดการทำวิดีโอถึง สิบ ล้านกว่าวิดีโอเลยค่ะทุกคน ก็จะเห็นได้ว่ามีแฟนคลับของลิซ่านะคะ เขาได้ทำคลิปวิดีโอนี้ลง แล้วก็ติดแฮชแท็กนี้ลงไปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ทุกคนจะเห็นว่ามีคนทำคลิปน่ารักน่ารักเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งนอกจากแฮชแท็กที่มีการพูดถึงลิซ่าจะมาเป็น mentor ในซีซั่นสามแล้วเนี่ย คนจีนนะคะเขาก็ยังจิ้นลิซ่าแล้วก็ไช่สีคุนด้วยนะคะ ถึงขั้นมีการทำแฮชแท็กแล้วก็มีคำค้นหาใน TikTok ด้วยค่ะ อย่างเช่นลิซ่าไช่สีคุนลิซ่าไช่สีคุน ซี พี ซึ่งคำว่า ซี พี อะค่ะ อิงเคยบอกเพื่อนๆไปในหลายคลิปแล้วว่าคนจีนเนี่ยเขาจะใช้คำว่า ซี พี แทนคำว่าคู่จิ้นหรือว่าคู่ ship นั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีแฮชแท็กไช่สีคุนลิซ่าถงไถไช่สีคุนแล้วก็ลิซ่าบน stage เดียวกันไช่สีคุน和ลิซ่าลิซ่า和ไช่สีคุนพอเปิดเข้ามาในแท็กนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าคนจีนเขาจิ้นลิซ่าแล้วก็คุณคุณเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีการทำคลิปคู่จิ้นสองคนนี้เยอะมาก เรียกได้ว่าคนจีนก็จิ้นไม่แพ้คนไทยเหมือนกัน อันนี้fanboy ของลิซ่าเนี่ยอย่าเพิ่งโกรธนะคะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาชอบสองคนนี้มากๆ แล้วก็เขาแค่ ship สองคนนี้แค่นั้นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะเราลองสวิตช์กลับมาที่เวปัวกันบ้างค่ะ ในเวปัวนะคะ ก็มีแฟนคลับบางคนเนี่ยเขาก็ได้มีการโพสต์พร้อมกับแคปชั่นว่ารายการ Youth with You Season สาม ลิซ่าได้กลับมาทำหน้าที่เป็น mentor สอนเต้นเป็นทางการ ยินดีต้อนรับการกลับมาของลิซ่าซึ่งทันทีที่มีข่าวนี้ออกมาลิซ่าก็ได้กระโดดพุ่งขึ้นเป็นอันดับ หก จากการจัดอันดับการ retweet ทั่วโลก ซึ่งนอกจากนั้นเองนะคะ แฟนคลับเขาก็ยังมีการมาคอมเมนต์ว่าลิซ่าผู้โด่งดังไปทั่วโลก ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้เห็นเธอเป็น mentor dance ในรายการ青春有你อยู่นะ บางคนค่ะเขาก็บอกว่า mentor ลิซ่ากลับมาแล้วของ Worldwide Twitter เนี่ยตอนนั้นอยู่ที่อันดับ สอง ในช่วงเช้านะ อะไรประมาณนี้ค่ะ บางคนค่ะเขาก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอของลิซ่าแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าประกาศอย่างเป็นทางการแล้วลิซ่าพูดภาษาจีนได้น่ารักมากเลย ตั้งหน้าตั้งตารอ mentor สอนเต้นลิซ่าอยู่นะ หลังจากนั้นนะคะก็มีแฟนคลับเขาเข้ามาคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นลิซ่า好美อะลิซ่าสวยมากเลย รอนะ ชอบลิซ่ามากเลย อยากดูแล้ว อยากเห็นมากเลย ซึ่งในภาษาจีนนะคะคำว่า期待เนี่ยมันก็จะประมาณว่าตั้งหน้าตั้งตารอ หรือว่ากำลังใจจดใจจ่อเพื่อจะรออะไรบางอย่าง เขาก็จะใช้คำว่า期待กันนั่นเองค่ะ อย่างโพสต์สุดท้ายแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านเริ่มมืดแล้ว <laughs> ก็มีแฟนคลับของลิซ่านะคะ เขาก็ได้มีการเอาคลิปในรายการเกาหลีมาโพสต์ลงในเวยปัวค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยเป็นห่วงลิซ่าว่าเอ๊ะลิซ่าจะมาเป็น mentor สอนเต้นในซีซั่นที่เป็นผู้ชายได้ไหม เพราะว่าแนวการเต้นของผู้หญิงผู้ชายมันแตกต่างกันลิซ่าจะทำได้ไหม ซึ่งแฟนคลับคนนี้ค่ะ เขาก็ได้มีการไปสู่คลิปจากในรายการหนึ่งของประเทศเกาหลีนะคะ มาลงในเว็บปัวพร้อมบอกว่าพวกเธอเคยเห็นลิซ่าเนี่ยเขาเต้น B-boy กันหรือยัง ซึ่งโพสต์นี้นะคะ ก็มีคนมา repost แล้วก็มีการกดไลค์เยอะแยะมากมายเลย บางคนเขาก็บอกว่าคุณภรรยาคุณสุดยอดมากเลย 天才ลิซ่าลิซ่าผู้มีพรสวรรค์ ว้าวลิซ่าเยี่ยมมากเลย บางคนค่ะเขาก็บอกว่าอยากเห็นแล้ว太厉害了สุดยอดมากเลย ซึ่งในภาษาจีนนะคะคำว่า厉害เนี่ยก็จะแปลว่าสุดยอดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับแฮชแท็กที่อิงเอามาอ่านให้ทุกคนฟังในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็จุใจกันนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะ อิงก็จะมีข่าวเกี่ยวกับลิซ่าหรือว่าศิลปินไทยที่ไปดังในประเทศจีนมาอ่านให้ทุกคนฟังอีกเช่นเคย ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ